ในยุคที่ใครก็ต้องการบ้านที่สวยและเสร็จไว ไม่อยากเสียเวลาเสียเงินกับการก่อสร้างที่ยืดเยื้อ ผนังสำเร็จรูปจึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมที่ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ แต่รู้หรือไม่ว่าในบรรดาผนังสำเร็จรูปมากมายนั้นทำไม Mc's Wall ถึงเป็นแบรนด์ที่ใครก็ต่างพูดถึงและเลือกใช้ วันนี้นะครับเราจะพาคุณไปเจาะลึกเผยความลับไขข้อสงสัยว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ Mc's Wall ครองใจเจ้าของบ้านในยุคนี้นั่นเอง Mc's Wall ดีกว่าผนังแบบเดิมๆยังไง ข้อแรกนะครับ ก่อสร้างเร็วทันใจประหยัดเวลา ลืมภาพก่ออิฐฉาบปูนแบบเดิมๆได้เลย ที่ใช้เวลานานแสนนาน แถมยังต้องเผชิญกับฝุ่นละออง เสียงดังและความยุ่งยากไปได้เลยนะครับ Mc's Wall นะครับมาพร้อมกับระบบติดตั้งที่ง่ายรวดเร็วและสะดวกสบาย ช่วยให้บ้านของคุณเสร็จไวทันใจ ประหยัดเวลาลดระยะเวลาในการก่อสร้างได้อย่างมากเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานๆเป็นปีๆ กว่าจะสร้างบ้านเสร็จอีกต่อไปเลยนะครับ ข้อ 2 แข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน Mc's Wall นะครับ ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพสูง ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานทำให้ได้ผนังที่แข็งแรงทนทาน ไม่แตกร้าว ไม่รั่วซึม ไม่ผุพังง่าย แม้จะเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวน หมดกังวลเรื่องการทรุดตัว การกัดกินของปลวก แล้วหมดปัญหาต่างๆ ที่มักพบเจอในผนังแบบเดิมๆ มั่นใจได้เลยนะครับว่า Mc's Wall นั้นจะอยู่คู่บ้านของคุณไปอีกนานเลย ข้อ 3 สวยงามทันสมัยตอบโจทย์ทุกสไตล์ เรื่องของความสวยงาม Mc's Wall นะครับ ก็ไม่เป็นรองใครเลย มีให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรียบหรู แบบโมเดิร์น แบบ loft หรือแบบคลาสสิก ก็สามารถเลือกให้เข้ากับสไตล์บ้านของคุณได้อย่างลงตัว นอกจากนี้นะครับ Mc's Wall ยังมีพื้นผิวสัมผัสที่สวยงาม ดูเป็นธรรมชาติ ช่วยเพิ่มความสวยงามมีระดับให้กับบ้านของคุณอีกด้วย 4. ประหยัดค่าใช้จ่ายคุ้มค่ากว่าในระยะยาว แม้ราคาต่อหน่วยของ Mc's Wall นะครับอาจจะสูงกว่าผนังแบบเดิมๆ แต่เมื่อคำนวณต้นทุนโดยรวมแล้ว Mc's Wall นะครับกลับช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่า เพราะช่วยลดต้นทุนค่าแรง ค่าขนส่ง ค่ากำจัดวัสดุ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Mc's Wall ยังช่วยลดการใช้พลังงานภายในบ้านทำให้ประหยัดค่าไฟในระยะยาวอีกด้วย อย่างสุดท้ายนะครับก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมช่วยรักษาโลกอีกด้วย Mc's Wall นะครับใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายใดๆ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกอีกด้วย ช่วยสร้างโลกสีเขียวเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ใส่ใจธรรมชาติอีกด้วย เป็นไงบ้างล่ะครับ ผนังสำเร็จรูป Mc's Wall นี่เจ๋งจริงๆเลยใช่ไหมครับ บอกเลยนะครับ นอกจากมีดีไซน์ที่สวยประหยัดและยังแถมรักโลกอีกด้วย และถ้าหากท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ดูจนจบคลิป และอยากได้เจ้าผนังสำเร็จรูป Mc's Wall นั้นสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่แอดไลน์ตาม description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ